ไม่ใส่ปุ๋ยทางดินมันจะได้กินเลยพี่ เป็นอย่างนี้ไหมนะฮะเป็นกองกองใช่ไหมโอ้โห
นี่คือกองนะไม่ใช่ใบนะพี่น้อง
วันนี้มาตัดแล้วครับแปลงของพี่มินน้อยแน่คือไปแล้วหนึ่งพ่วง
ครับ
เนาะแล้วก็กำลังจะออกนอกออกในอีกหนึ่งคัน
ครับ
แล้วก็กำลังจะขึ้นอีกหนึ่งพ่วงอันนี้คือที่มันไม่ล้มสภาพนี้ ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้ง
สิบแปดสิบแปด
สิบแปดครั้ง
ไม่ได้ไปฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ดูแลคือไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ฉีดไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยใบจะคุมร่องพอดีเลย
มีคนเขาสงสัย ไม่ใส่ปุ๋ยทางดินมันจะได้กินเลยพี่
ก็
คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคือทางใบ
ก็ก็ก็ต้องเนี่ยครับดูดู
<laughs>
ยาวกัน
ใช้ปุ๋ยใคร
ก็ปุ๋ยปุ๋ยการมันครับครับ
อืม <laughs> ปุ๋ยน้ำผู้จัดการมันฉีดครับพี่น้อง
ว่าพี่น้องจะถามว่าเห็นพูดกันว่าฉีด
ต้องยาวเลยแสดงว่าอะไรครับอ้อยมันแน่นมาก อ้อยมันแน่นมาก อ้อยมันแน่นมาก แต่พี่มินบอกว่าอันนี้ไม่ใช่สูงสุดนะอันนี้คือกลางๆมีใหญ่กว่านี้แกไม่ยอมรับนะพี่น้องถ้าไปไปตัดสินว่าของแกใหญ่สุดแกไม่ยอมรับนะฮะพี่น้อง
มียังยังมี มีครับมีสูงสุด